เปลี่ยนน็อตล้อใหม่ครับ รถล้อแม็กนะครับต้องใช้น็อตล้อแม็กแบบนี้นะครับนี่ฮะน็อตล้อแม็กแบบนี้มันจะเป็นน็อตที่มีเกลียวทางด้านใน ยาวเข้าไปด้วยเป็น pepper เข้าไปด้านในนะฮะถ้าเป็นน็อตธรรมดาอย่างนี้เป็นน็อต ใส่ขันกระทะแบบนี้ใส่กับล้อแม็กไม่ได้นะครับ มันจะทำให้น็อตขันได้นิดเดียวนะครับน็อตขันได้นิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้น็อตขาดได้หรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องล้อหลุดได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่จะใส่เพลาลอยแล้วก็จะใส่ล้อแม็กอย่างเงี้ยนะฮะก็คือต้อง เห็นไหมฮะเนี่ยโดนขันจนบานอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ก็คือมันเป็นน็อตกระทะ
อืมเดี๋ยวมันสั้นกว่ากัน
ไม่ได้ ใช่ครับมันเกลียวสั้นมันไม่มีเกลียวด้านใน เกลียวแม็กมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีเกลียวด้านในเป็นแบบนี้
อืม
อย่างนี้มันก็กดแค่ข้างนอกอย่างเดียวมันก็เข้าไม่กี่เกลียวใช่ไหมเวลาเราไปขันมากๆมันก็ไม่มีความแน่นไอ้อย่างเงี้ยมันจะเกลียวมันจะยาวเข้าไปด้านในอีก
ครับ อ๋อ
มันจะแน่นกว่า
ไปหนักๆนี่อันตรายนะ
ไม่ได้ครับ มันต้องเป็นแบบนี้เกลียวมันจะมีเกลียวที่ตัวน็อตยาว ถ้าเราใช้ ล้อแม็กเราก็ต้อง ใช้น็อตแบบนี้
อืม
น็อตแบบนี้มันใช้ขันกระทะล้อครับ
ครับ
กระทะล้อขันได้ตามปกติ โอเค เปลี่ยนน็อตล้อใหม่นะครับ ถ้าเป็นแม็กนะครับเป็นแม็กต้องใช้เป็นน็อตที่ใส่กับล้อแม็กนะครับอย่าไปใช้น็อตแบบนี้ขันไม่ได้นะครับน็อตแบบนี้ขันกระทะได้อย่างเดียวนะครับขันแม็กไม่ได้ เพราะว่าน็อตมันจะเข้าไปนิดเดียวแล้วเวลาเราไปใส่งานหนักเนี่ย น็อตมันจะไม่แน่นพอนะครับเพราะว่าเกลียวมันเข้าไปนิดเดียวแล้วมันก็จะทำให้น็อตขาด แล้วก็จะ ล้อหลุดได้นะครับโอเคเลือกน็อตให้ ตรงกับการใช้งานด้วยนะคันนี้เป็นรีโวครับรถลูกค้ามาเปลี่ยนน็อตครับ คันโน้นก็ซ่อมเพลาครับ